สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่CHICHA Channel วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สามพฤษภาเอ้ยสามมิถุนายนนะคะ เป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันนี้จะไปกดบัตรแฟนมีตดูมันดิค่ะ วันนี้นะคะจะไปกดบัตรแฟนมีตดูมันดิก็เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะ เรื่องวิธีการกดบัตรของ Thaiticket เพราะว่าบัตรดูมันดิกดที่ Thaiticket นะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะคะ เรากำลังจะกดเงินแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อคิวกันนะ ตอนนี้เจ็ดโมงนะคะ แต่บัตรกดเที่ยงนะคะ แต่ว่าประตูที่ห้างอะไรเงี้ยเขาจะเปิดประมาณแปดโมงแล้วเดี๋ยวเขาจะแจกคิวอีกทีนะคะ เราก็เคยไปกดมาคร่าวๆแล้วตอนไปคอนบางทันนะคะ เราเดี๋ยวจะถ่ายวิธีการให้ดูเผื่อเอาใครเอาไปเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ เผื่อใครอยากจะกดบัตร Thaiticket แบบมารอยังไงรอตรงไหนประตูไหนเปิดเร็วสุด เราเคยได้คิวหนึ่งขอนแก่นมาแล้วนะคะ ตอนกดบัตรบางทันแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ว่ายังเหมือนเดิมไหมกับ สามสี่ ปีที่แล้วนะคะ ไปกันค่ะ อุ้ย ไปกัน มาตัดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงจะครึ่งนะคะ ก็ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดตังค์กันก่อนแล้วเดี๋ยว เพื่อนจอดรถอยู่นี่ก็คือเพื่อนมาถึงก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ไปเร็ว ลืมบอกนะคะว่าโลตัสตรงนี้คือโลตัสที่อยู่ตรงข้ามแมคโครนะคะ ไม่ใช่โลตัสเอ็กต้าที่อยู่ทางโซนแบบออกทางอุดรอันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นก็มีที่กดเหมือนกันแต่ว่าเราถนัดโลตัสนี้มากกว่านะคะ ไปไปกัน นะคะ ลากเพื่อนมาทำไมเอ่ยลากเพื่อนมาทำไม กำลังใจกำลังใจ ประตูนี้นะคะ ประตูแมคโดนัลล์เอ้ยไม่ใช่แมคโดนัลล์ <laughs> ประตูอะไรนะแม็กก็คือเป็นเสื้อประตูนี้เลยเขาจะเปิดประตูนี้ก่อนเป็นอันดับแรกก่อนทุกประตูไม่ใช่ประตูบีควิกไม่ใช่ประตูนั้นแต่เป็นประตูนี้ค่ะ ทุกคนประตูนี้ ตอนนี้รอนะคะ กินหมดไปแล้ว เข้าสู่โหมดนั่งสู้ชีวิต สู้ชีวิตเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ประตูเปิดแล้วค่ะ อันนี้แปดโมงแล้วนะคะ นี่ สังเกตตรงนี้จุดนี้แม็กแล้วก็ตรงนี้เดินเข้ามาก็จะเป็นเคาน์เตอร์ Thaiticket เลยค่ะ ตรงนี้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  นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมคะ ปกตินะคะ จากที่นั่นมาที่นี่คือเขาจะวิ่งนะคะเขาจะไม่เดินแล้วเดี๋ยวเราก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็รอค่ะรอต่อไปถ้าอาจจะไม่แจกคิวนะคะ เพราะว่าคนไม่เยอะ คนไม่เยอะ เพราะมีแค่นี้ ตอนนี้นะคะ เวลาเก้าโมงกว่าๆแล้ว ก็ข้างหลังก็เริ่มเปิดกันหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตะแดนยังไม่เปิดนะคะ ก็รอก่อนนะคะแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าพี่เขาเดินมาบอกว่าเขาจะไม่แจกคิวต้องรอผู้จัดการนะคะ มากดให้ซึ่งผู้จัดการมาเที่ยง แต่บัตรเรากดเที่ยงนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้กดจากนี้ หรือว่าเราจะได้กดจากมือถือ
เก็บบัตรคิวไว้นะครับ
ได้ค่ะ ว้า
อันนี้นั่งรอนี้เลยไหมหรือว่าไปไหน
ว
จะไปหาอะไร
เดี๋ยวไปหาอะไรกินค่ะ กินข้าวกันค่ะ โอ้เพิ่มพลัง ก็ตอนนี้มีพี่แฟนคลับมาด้วยนะคะ แบบแบบ อยู่ตรงนั้น ก็จะเป็นพี่ที่ ที่ คอมเมนต์พี่แม็กนะคะ ไปคุยมาแล้ว ค่ะ ถึงขั้นตอนการ นับเวลาถอยหลัง คุณพี่
เดี๋ยวพอห้าสี่สามสองกดเลยนะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูให้
กดเลยค่ะกดเลยค่ะ คนพี่เขาซื้อบัตรเจ็ดพันห้าส่งไปนะคะ พี่เขาให้มาค่ะ น่ารักจังเลย แจกยันลูก ช่วยมามีด้วยนะคะ อุ้ยยี่สิบวิยี่สิบวิ
มาสิบเก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่สามสอง หนึ่งศูนย์ก็ค่ะ ล่มไหม
เฮ้ยล่มล่มคนอื่นล่มหมดเลย
ถ้าล่มเคาน์เตอร์จะไม่ล่ม
ใช่ใช่
ถ้าล่มเคาน์เตอร์จะไม่ล่มท่องไว้ เราอย่าตื่นเต้น ยังไม่มีใครได้ตอนนี้ ไปอีกค่ะ ไปต่อค่ะ กดรัวๆไว้ก่อน อย่าลืมปิดนะ
คิวแรกขอนแก่นกดได้นะคะ แต่พี่เขาคิวสองกดไม่ได้ ทุกคนมัน คือการแข่งขัน ยิ่งกว่าการแข่งขัน มันหมดแล้ว ตอนนี้เวลาเท่าไหร่
เดี๋ยวยังไงผมจะกลับมาเช็คให้ใหม่นะครับ
สิบห้าทีหมดแล้ว
ผมขอตัวก่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ บัตรเต็มอย่างรวดเร็ว ใครบอกว่าบัตรจะไม่หมดคะ ใครเป็นคนพูดบัตรจะไม่หมด คุณออปชั่น คุณพูดมาได้ยังไง มันหมดค่ะ มันหมดเร็วด้วยค่ะ
มันไม่พอ
มันไม่พอด้วยค่ะ